สวัสดี เดี๋ยว <coughs> โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ Q&A สามคำถามเลยน้อง ต้องขออภัยที่ Q&A มันสั้น เพราะว่ามันมีแค่สามคอมเมนต์เอง แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเรามาทำ Q&A แล้วเราก็ต้องตั้งใจทำสิ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า
เอาละ มากับคำถามแรก
มีพี่ชื่อตังใช่ไหม พี่ผมชื่อสตัง แต่ผมชอบเรียกว่าสัง แงะ
อายุเท่าไหร่
ผมอายุ 9 ขวบครับ
ทำไมพี่มอมแมม เดี๋ยวนะ มอมแมม
อ๋อ เขาอาจจะหมายถึงมอมแมวก็ได้นะ ว่านายอย่าคิดมากเลย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ซึ่งผมจะบอกไว้เลยว่า ผมขอแล้วไม่เป็นโว้ย พอใจยัง